สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิดไม่มีตะเข็บข้างและก็ผ่าด้านในนะคะ ลักษณะของแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะสร้างแบบอยู่แค่สะโพกนะคะ ก็สร้างแบบนี้ค่ะ ก็จะมีตำแหน่งเกล็ดของเรา ตัวนี้เราจะสร้างแบบอยู่ที่เอว32นะคะ พอดีลูกค้าสั่งมาเอว32เท่ากันเลยค่ะ อ้อยก็เลยทำตัวแรกไปก่อนแล้ว เลยมาทำตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ก็ลักษณะของแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเราใช้วางตัดเราวัดความยาวผ้าถุงขึ้นมา และหลังจากนั้นเราก็กลิ้งเกล็ดไปตามตำแหน่งเอวของเราได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับขอบตรงนี้ ถ้าใครจะเอาขอบหลบในตัวก็ใช้ผ้าชิ้นนี้ที่อ้อยให้ไปนะคะ ส่วนสำหรับใครอยากทำขอบต่างหากก็หลังจากที่เย็บเสร็จแล้ว ก็เย็บขอบต่างหากเป็นผ้าตรงนะคะ ต่อขึ้นมา1นิ้วค่ะ ก็ได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับขั้นตอนการทำอย่างไรเข้าไปดูในคลิปเลยจ้าแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คืออ้อยทำเสร็จแล้วค่ะ1ตัวนะคะ เป็นไซส์เดียวกันค่ะจะ เป็นไซส์เดียวกันค่ะ เอว32นะคะ ก็วิธีการทำนะคะ เราก็จะต้องตัดกระดาษค่ะ ตัดกระดาษอยู่ที่ประมาณ70นิ้วนะคะ พับครึ่งมาก็คือ35นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะตัดความกว้างตรงนี้อยู่ที่8นิ้วนะคะ ตรงนี้ความยาวอย่างที่บอกว่า70นิ้วค่ะนะคะ วิธีการสร้างนะคะก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าผ้าถุงป้ายตัวนี้เราต้องการป้ายขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวา ถ้าขวาทับซ้ายเราจะเริ่มต้นทางด้านขวามือของเราค่ะ โดยทำเป็นเกล็ดสะโพกนะคะ เกล็ดแรกเนี่ยตรงนี้คือเกล็ดสะโพกตรงนี้นะคะ อยู่ที่ขวามือเราเป็นเกล็ดแรกนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะมาหาตำแหน่งของกลางหน้าก็คือมีเกล็ด2เกล็ดแบบนี้นะคะค่ะ ถ้าเราทำตามตำแหน่งของเอวแล้วอ่ะ เกล็ดเขาก็จะอยู่เรียงสวยงาม อย่างเช่นตะเข็บข้างก็จะอยู่ตรงข้างพอดี ถ้ามีตะเข็บหน้าเงี้ยก็อยู่ตรงหน้าขาของเราอ่ะเนี่ยตรงช่วงหน้าท้องของเราอ่ะ2เกล็ดนะคะ เขาก็จะอยู่ตรงจังหวะเอวของเราค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราแบบอย่างเกล็ดตัวเนี้ยเอวอยู่เนี่ยเกล็ดตัวเนี้ยเกล็ดข้างอ่ะใหญ่2นิ้ว แต่เกล็ดตรงเนี้ยจะเอาใหญ่แค่1นิ้ว เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางหน้าท้อง หรือว่าตรงข้างหลังนะคะ2เกล็ดแต่พอเป็นเกล็ดข้างเนี่ยเขาจะมีช่วงโค้งเราเลยต้องทำเกล็ดใหญ่อยู่ที่2นิ้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครสะโพกอย่างเช่นเอว35สะโพก38เนี้ยเกล็ดตรงเนี้ยเราอาจจะเท่ากัน1นิ้วก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าใครสะโพกอย่างเช่นห่างกัน8นิ้วเอว32สะโพก40เนี้ยก็ เอาเกล็ดใหญ่2นิ้วก็ได้ค่ะ จะได้มองดูโค้งมากขึ้นนะคะนี่ก็วิธีการทำนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากขวามือก่อนค่ะ ป้ายขวาทับซ้ายนะคะ เราก็ขีดเกล็ดค่ะ ใหญ่ที่2นิ้วนะคะ เรารู้ว่าตรงนี้เป็นสันทบ เราก็ขีดใหญ่1นิ้ว เนี่ยก็ขีดมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ขีดมาเป็นแบบนี้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวขีดให้ดูนะคะพอเราจะสันทบเราก็ขีดไปพอเรากิ้งออกไปก็จะได้มาเป็นเกล็ดนี้ค่ะนี่นะคะเนี่ยคือเกล็ดข้างค่ะ เกล็ดข้างของเราแล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ตัวที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะแต่ตัวนี้กำลังจะเริ่มทำพอดีเอวเท่ากันนะคะสั่งมา2ตัวค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะค่ะวิธีการทำนะคะก็เมื่อเราได้เกล็ดแล้วเราก็จะวัดหาเอวค่ะเอว32ครึ่งของ32ก็คือ16 16ก็คือได้จุดนี้นะคะทีนี้เราจะเอาเกล็ดแบบนี้เราก็ต้องวัดเพิ่มไปเราเอาเกล็ดละ1นิ้วเพราะฉะนั้นเราวัดถัดออกไปเลยค่ะเป็น2นิ้วนะคะวัดถัดออกไปปุ๊บเราก็วัดมาที่ตรงข้างเนี่ยที่เราขีดไว้1นิ้วตรงนี้พับสายวัดมาค่ะพับแบ่งครึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ตรงตำแหน่งของกลางหน้ากลางหน้าคือตรงนี้ค่ะของชิ้นหน้านะคะเมื่อเราได้ตรงกลางหน้าแล้วเราจะมาหาเกล็ดตำแหน่งคือเกล็ดของเกล็ดตรงนี้ก็คือวัดแบบนี้ค่ะ วัดมานี่นะคะเนี่ยตรงนี้ วัดมาได้แบ่งครึ่งคือจุดนี้ นี่ค่ะตรงนี้ก็วัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ก็คือ9นิ้วก็คือ4นิ้วครึ่งนั่นเองนะคะตรงนี้ก็คือได้2เกล็ดแบบนี้ก็เอาเกล็ดยาวค่ะเขาเรียกว่าเกล็ดยาว5นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้เกล็ดยาว5นิ้วครึ่ง นี่ทำเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ขีดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วรวมกันเป็น1นิ้วค่ะ นี่นะคะตรงนี้ก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว เนี่ยเราถูกกินไปแล้วค่ะ2นิ้วที่เราบวกไว้ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงเส้นนี้ที่เราบวกไว้น่ะจาก16เป็น18 16อยู่เส้นนี้18คือเส้นนี้คือตรงเนี้ยคือเดี๋ยวเราถูกเย็บเก็บไปเขาก็เลยต้องได้เส้นนี้ค่ะเส้นนี้จะเป็นเส้นพับป้ายนะคะป้ายขวาทับซ้ายค่ะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะได้ของชิ้นหน้าและชิ้นนี้เราจะก๊อปมาเป็นชิ้นหลังแบบนี้นะคะก๊อปมาเป็นชิ้นหลังแบบนี้นะเราก็ก๊อปตรงส่วนนี้ค่ะเก็บ2เก็บแล้วก็ติ๊กตรงนี้ลงไปเพราะว่าเราจะไปขีดฝั่งของเกล็ดอีกข้างหนึ่งอ่ะอยู่ฝั่งล่างนี่ค่ะนะคะทีนี้เราก๊อปมาค่ะก๊อปเนี่ย2เกล็ดนี้ลงไปก่อนนะคะ จับกระดาษให้เสมอกัน แล้วก็ก๊อปไปค่ะก๊อปเส้นกลางด้วยนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ หลังนั้นเราก็ได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะตรงนี้เราก๊อปออกมาก็อย่างที่ขีดให้ดูนะคะเนี่ยเมื่อก๊อปออกมาขีดมาแล้วก็จะเป็นเกล็ดด้านนี้อ่ะทีนี้เราก็หงายเขาขึ้นมา เราก็มาขีดที่ชิ้นหลังนะคะเมื่อกี้จากกลางหน้า ก็จะเป็นกลางหลัง ขีดมาแบบนี้ นี่ ขีดมาค่ะได้2เกล็ดแล้วนะคะทีนี้แต่งตำแหน่งของนี่ตรงนี้เกล็ดตรงนี้ค่ะที่เราเป็นเส้นป้ายเนี่ย เราติ๊กลงไปค่ะเมื่อกี้ลืมติ๊กให้ดูนะก็ได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ เราก็จะขีดเกล็ดค่ะขีดเกล็ดเนี่ยเหมือนกันอย่างเงี้ย2นิ้วนะคะวัดถัดออกมาเลยค่ะจากที่เรากิ้งไว้เมื่อกี้นี้ วัดออกมา2นิ้วได้เส้นนี้หลังจากนั้นก็ขีดแบ่งครึ่งเพื่อเป็นเส้นกลางนะคะของเกล็ดนะคะแล้วก็ขีดเกล็ดยาวอยู่ที่สะโพกเลยค่ะ นี่เกล็ดใหญ่เราเลยต้องเอาที่สะโพกนะคะแต่ถ้าใครเอวและสะโพกแตกต่างกัน 3-4 นิ้วก็คือใช้เกล็ดใหญ่เท่ากัน1นิ้วตรงนี้ก็เอายาวแค่5นิ้วครึ่งพอเพราะว่าพอเกล็ดเราเล็กเราไม่ต้องเอายาวมากก็ได้ค่ะนะคะนี่อันนี้ได้แล้วค่ะสำหรับชิ้นหลังนะคะนี่เป็นชิ้นหน้าค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาขีดเกล็ดกันนะคะ ขีดเกล็ดที่อยู่ด้านในแต่ก่อนขีดเกล็ดเดี๋ยวเราจะต้องวัดตำแหน่งนี้ก่อนว่าที่ผ่าด้านในอ่ะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเราก็จับค่ะจุดเนี้ยที่เราขีดมา2นิ้วเนี่ยจับชนกับตรงนี้จับตรงเส้นป้ายเนี่ยจับชนกัน นี่เราจับชนแบบนี้นะคะเพื่อให้ตรงข้างในเนี่ยเขาเหลือเท่ากันค่ะเนี่ยตรงนี้มองดูเขาเยื้องกว่าเราก็พับกระดาษตัดแบ่งค่ะตัดแบ่ง2ชิ้นเนี่ยให้เท่ากันนะคะเพื่อให้เวลาเราผ่าข้างในเขาจะได้ผ้ายื่นเท่ากันนะคะเขาจะได้ไม่บิดหลังจากนั้นอ้อยก็จะวัดไว้นะ วัดออกมาค่ะ นี่นะคะเราก็จะเห็นว่าได้แบบนี้ เราก็เห็นว่าเท่าไหร่2นิ้วเราก็วัดเอาขีด1นิ้วค่ะ นี่นะคะ วัดแบ่งไป1นิ้ว เราขีดเอาเส้นนี้คือที่ไม่หักให้ทุกคนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันนะคะเราก็เลยต้องมาทำแบบนี้นะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็เอาเส้นนี้ที่เราตัดนะมาตัดอันนี้มาแปะอันนี้มันจะได้เท่ากันกับข้างล่าง หลังจากนั้นเราจะมาขีดเกล็ดกันค่ะตรงนี้เกล็ดตรงนี้เราเอาตามใจชอบได้เลยอย่างตรงนี้ผ้าเขาเหลือไม่เยอะมากนะคะอยู่ที่ประมาณ15นิ้วเราก็เอาเกล็ด2เกล็ดนะคะเอาเกล็ดห่างอยู่ที่ประมาณจากเส้นนี้วัดเข้ามา3นิ้ว3กระเบียดค่ะนะคะเกล็ดใหญ่1นิ้วขีดเพื่อให้ได้เป็นเกล็ดแบบนี้ให้เขาซ่อนอยู่ข้างในค่ะ ตรงนี้ยังไงก็ได้นะคะทุกคน ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าขีดยังไงก็ได้เพื่อให้หน้าท้องกระชับนี่ตรงนี้เราก็วัดถัดออกมาสักประมาณ4นิ้วค่ะ4นิ้วหรือเท่ากันก็ได้นะยังไงก็ได้ค่ะ นี่แต่ไม่ควรจะอยู่ชิดตรงนี้มากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผ่าแล้วตรงนี้มันจะตึงจะรั้งเกินไปค่ะ เนี่ยให้อยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะเกล็ดยาว5นิ้วครึ่ง ก็ขีดไป แบบนี้นะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จับ2ชิ้นเนี่ยค่ะจับเท่ากันนะคะเนี่ยเพราะว่าผ่าเนี่ยเราจับกระดาษให้เท่ากันอยู่แล้วเราก็จับกระดาษให้เท่ากันหลังจากนั้นเราก็กลิ้ง2อันเนี่ยลงไปเพื่อให้ได้เท่ากันกับข้างล่างนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะนี่เราก็จะมาขีดที่เส้นล่างนะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหลัง อันนี้เป็นหลัง อันนี้เป็นหน้า อันนี้เป็นหน้านะคะ ทีนี้เราจะต้องมีการเก็บเอวแบบนี้ค่ะทุกคนเก็บเอวแบบนี้เพื่อให้เวลาเรากิ้งเส้นล่างแต่เวลาเราวางเส้นอะแพทเทิร์นเราวางเส้นบนแต่เวลาเรากิ้งเก็บเอวเรากิ้งเส้นล่างนะคะก็จากเส้นกลางหน้าจุดนี้ที่เราวัดแบ่งครึ่งเนี่ยเราก็คือจุดนี้นั่นเองวัดลงมา1เซนค่ะ วัดลงมา1เซนคือได้จุดนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดเนี่ยค่ะ ขีดเนี่ยจากเส้นเนี่ยจากตรงข้างนี่อยู่ที่เดิมเราก็พับเกล็ดอันนี้พับเกล็ดอันนี้เราก็ขีดมาที่ตรงเนี้ยตรงป้ายของเราเนี่ยพับป้ายของเราเนี่ยนะคะนี่ เพราะว่าเราจะเก็บแบบ เราพับไปเลยพร้อมกับชิ้นล่างเลยนะคะ อ่ะกัดเข็มหมุดก็ได้ กัด พร้อมกับชิ้นล่างไปเลยเป็นชิ้นหลังไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะก๊อปลงไปขีดที่ชิ้นบนแล้วก็ก๊อปลงไปเลยนะคะจับไปเลยจับคู่ไปเลยค่ะง่ายๆนะคะ ตรงนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะทุกคนแต่ก่อนเราก็ไม่ทำหรอกมาตอนหลังเรารู้สึกว่าเวลาเราสร้างแบบกระโปรงเรายังมีการเก็บเอวเลยก็เลยอยากจะเก็บด้วยนะคะก็จะทำให้เอวเขาอกกระชับค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราเอาตรงข้างที่อยู่ที่เดิมเราก็ขีดมาค่ะขีดแต่งนะคะนี่ผ่านมาที่1เซนนี่ตรงกลางหน้าเนี่ยก็ขีดเรียวมาที่ตรงข้างอยู่ที่เดิมเนี่ยตรงข้างหรือตรงพับป้ายอ่ะที่เขาอยู่ตรงข้างเนี่ยค่ะมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นเส้นล่างแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กิ้งลงไปค่ะ กิ้งลงไปเลยนี่นะคะ เมื่อเรากิ้งออกมาแล้วเราก็ได้เป็นเส้นนี้ค่ะ กัดออกมาเนี่ยเขาก็จะโค้งสวยค่ะ เราก็แกะเขาออกมา นี่นะคะแล้วก็เอานี่ เป็นนี่ค่ะ นี่ก็จะได้มาเป็นชิ้นหลังแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยคือเขาอยู่ด้านชิ้นหน้าเราพับเข้าไปค่ะ เราพับเข้าไปแล้วก็กิ้งตรงนี้ค่ะกิ้งของชิ้นหน้าลงไปเลยเพราะว่าชิ้นเนี้ยเขาจะเป็นชิ้นที่เข้าขอบพร้อมกันนะคะนี่ตรงนี้นะใครจะหลบขอบก็หลบลงไปเลยถ้าใครอยากจะมีขอบต่างหากก็ต่อขึ้นไปแต่ชิ้นเนี้ยคือเป็นชิ้นป้ายขวาทับซ้ายเขาเลยจะติดอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเส้นเอวของเราเลยต้องก๊อปลงไปค่ะ ก๊อปลงไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะที่เราก๊อปออกมา นี่ค่ะ นี่นะคะตรงนี้เราก็จะเขียนว่าผ่า 9 นิ้วนะคะตรงนี้นะ ผ่าในนะคะเพราะว่าเป็นผ้าถุงที่ไม่มีตะเข็บข้างไม่มีซิปเราเลยต้องผ่าในเพื่อให้สวมสะโพกลงนั่นเองค่ะส่วนสำหรับตรงนี้เราก็ชิ้นเป็นชิ้นนี้เขาจะเป็นชิ้นที่ป้ายเข้าไปข้างในค่ะนะคะตรงนี้ชิ้นเข้าไปข้างในคือเขาจะเลยมาเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่อยากให้ชายเขาห้อยแลบเราจะเก็บกินมากกว่าชิ้นตรงนู้นนะคะคือเราเอาลงสักประมาณ3กระเบียดค่ะนะคะนี่2 เซน3กระเบียดได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดมาค่ะ ขีดไล่ไปนะคะ ตัดเข็มหมุดก่อนก็ได้ ขีดเข็มหมุดไปไล่ไปที่ข้างค่ะแต่ตรงนี้เขาจะต่ำกว่านิดนึง นี่นะคะก็ขีดไป แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นเส้นนี้เวลาเรากิ้งเราก็กิ้งเส้นล่างค่ะนะคะ นี่เราก็จะได้แพทเทิร์นที่เป็นไซส์ของเราเอว32เวลาเราวางผ้านะคะ เราก็วัดความยาวมาตามต้องการชายผ้าถุงขึ้นมาจนถึงเส้นเอวเราก็วางไปได้เลย วางเส้นบนสุดนี้นะคะแต่เวลาเรากิ้งเอวเรากิ้งเส้นล่างค่ะกิ้งตามเส้นล่างเลยนะคะแล้วก็กิ้งเกล็ดลงไปทั้งหมดเนี่ย10 เกล็ดค่ะนะคะนี่เกล็ดข้าง2เกล็ดแล้วก็เกล็ดข้างในด้วยเกล็ดตรงข้างนอกด้วย8เกล็ด นะคะก็เป็น10เกล็ดค่ะทั้งหมดนะคะกิ้งไปให้หมดเลยจ้ะแล้วก็วางตัดได้เลยเป็นแบบนี้เราก็จะมีแพทเทิร์นที่เป็นไซส์ของตัวเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาดูค่ะว่า นี่ค่ะอันนี้เป็นขอบนะคะที่อ้อยทำไปแล้วเป็นขอบหลบค่ะนะคะทุกคนก็ดูคลิปที่อ้อยลงให้ดูก็มีนะในการขีดในผ้าเลยสำหรับใครที่ไม่ได้สั่งแพทเทิร์นนะคะแต่ใครที่สั่งแพทเทิร์นกับอ้อยอ้อยจะต้องทำให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะเราวางแล้วก็ทบผ้าไปสำหรับขอบหลบในตัวถ้าผ้าไม่พอใช้ผ้าอื่นได้ค่ะนะคะนี่เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาขอบนอกตัวก็ไปทำเองนะคะเป็นขอบตรงๆเราทำผ้าถุงเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็วัดว่าขอบตรงๆอ่ะเย็บเสร็จแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่เราก็ใส่ขอบเข้าไปเลยค่ะนะคะก็เป็นขอบต่างหากได้นะคะคือผ้าถุงที่ทำเนี่ยก็คือทำได้สองแบบค่ะจะเป็นขอบในนอกตัวหรือว่าขอบหลบในตัวก็ได้ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเราวางขอบนอกตัวเราอย่าลืมหักความยาวไป1 นิ้วนะคะเพราะว่าเราจะมาต่อขอบที่1ตัวค่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นผ้าถุงที่เป็น2ไซส์ค่ะเอวเท่ากันเลยสั่งเข้ามาพร้อมกันนะคะเอว32ค่ะนี่ก็จะมีขอบให้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากทำตามก็ไปทำตามได้นะคะอ้อยมีคลิปลงให้ดูเยอะเลยค่ะก็ไปดูวิธีการทำวิธีการวางผ้าได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สั่งซื้อไปแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามอ้อยมาได้นะคะเดี๋ยวอ้อยส่งคลิปให้ดูค่ะก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่หัดเรียนรู้ในการตัดเย็บผ้าถุงก็ผ้าถุงแบบนี้ถือว่าง่ายนะคะคือไม่มีตะเข็บข้างและก็ไม่ต้องใส่ซิปนะคะก็ขยับตะขอเลื่อนเอวได้แบบง่ายๆก็ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ